สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาววิชุตาคงเจริญนะคะ เป็นตัวแทนของชั้นอนุบาล1/4ค่ะ
ดิฉันนางสาวอาภาวดีเอื้อบรรพงศ์นะคะ เป็นตัวแทนของชั้นอนุบาล1/5ค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนจะมาสาธิตการทำออมเล็ตนะคะ ตอนแรกเลยเราก็ต้องมาพูดถึงความสำคัญของอาหารเช้าค่ะ เพราะว่าอาหารเช้านั้นมีความสำคัญมาก เป็นการเติมพลังให้กับร่างกายหลังจากที่ร่างกายได้รับการพักผ่อนมาตลอดทั้งคืน ร่างกายต้องการอาหารเช้าเพื่อไปกระตุ้นสมองแห่งการเรียนรู้การจดจำ ส่งพลังไปสู่อวัยวะต่างๆ ให้ทำงานอย่างเต็มที่ หากร่างกายขาดอาหารเช้าก็จะไม่สดชื่น ขาดสมาธิในการเรียน ผิวหนังเหี่ยวย่น ท้องผูก ร่างกายไม่เจริญเติบโต จะเห็นได้ว่าอาหารเช้านั้นมีความสำคัญต่อพ่อสำคัญมาก พ่อแม่ต้องหัดให้ลูกทำอาหารเช้า ทานอาหารเช้าเป็นกิจวัตรประจำวัน ให้เป็นนิสัยนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญของออมเล็ตนะคะ ที่สำคัญอันดับแรกเลยก็คือไข่ไก่อะค่ะ วิธีเลือกไข่ไก่ก็ต้องเลือกไข่ที่ไม่แตกร้าว ไข่ที่สะอาดแล้วก็สดนะคะ อันที่สองเลยเป็นมะเขือเทศค่ะ วิธีเลือกซื้อมะเขือเทศก็ต้องเลือกมะเขือเทศที่สดไม่มีรอยเหี่ยวแล้วก็ไม่มีรอยดำค่ะ อันที่สามเลยเป็นแฮมค่ะ แฮมนี่ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปที่สำคัญเลยที่เราเน้นที่จะต้องดูเลยคือเน้นดูวันหมดอายุอะค่ะ อันที่สี่เลยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญเลยค่ะ เป็นนมค่ะ นมจะผสมกับไข่ประมาณ 50 ซีซีต่อไข่1ฟองค่ะ อันที่สามก็เป็นเนยค่ะ
ค่ะ อาหารเช้าเป็นอาหารที่มีความสำคัญและจำเป็นอย่างที่น้องติ๊กได้กล่าวมาแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องทำในระยะเวลาที่รีบเร่งค่ะ ก็นำไข่ในตู้เย็นออกมาทำนะคะ หลายคนคงคิดว่าไข่เจียวกับออมเล็ตแตกต่างกันอย่างไร ไข่เจียวนั้นต้องใช้น้ำมันปริมาณที่มากและใช้ไฟแรงนะคะ จะทำให้ได้ไข่ที่ฟูนุ่มน่ารับประทานนะคะ ส่วนออมเล็ตนั้นใช้แค่น้ำมันหรือเนยทาบางๆ ก็จะทำให้ได้ไข่นุ่มน่ารับประทานเช่นกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวฝรั่งหรือออมเล็ตกันนะคะ ขั้นแรกเลยให้เตรียมไข่ไก่นะคะ ใช้ไข่ไก่2ฟองออกจากตู้เย็นนะคะ ล้างเปลือกไข่ให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตอกไข่ลงไป ควรที่จะใช้ไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ดนะคะ เพราะว่าไข่เป็ดนั้นจะมีกลิ่นคาว แล้วก็เนื้อหยาบนะคะ คุณติ๊กตอกเลยนะคะ หลังจากนั้นให้ใช้มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศล้างให้สะอาด แล้วก็ฝานเอาเมล็ดออกนะคะ เพราะว่าน้ำกับเมล็ดจะทำให้มีไข่นั้นมีรสเปรี้ยวนะคะ
ลงน้ำเลยดีกว่าพี่
ก็จะได้ดังนี้นะคะ หั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เพื่อที่จะทำให้ไข่ สุกทำให้มะเขือเทศสุกได้ง่ายนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ ให้นำแฮมนะคะ แฮมหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ขั้นตอนที่4ให้นำนมนะคะ นม 50 ซีซีต่อไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ เราใช้ไข่ไก่ 2 ฟอง เพราะฉะนั้นก็ใช้นม 100 ซีซีนะคะ หลังจากเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้ว เราก็ตอกไข่แล้วก็ใส่นมลงไปนะคะ ตีให้เข้ากันก่อน พอส่วนผสมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ให้ใส่ มะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วแต่ตามใจชอบใส่มากใส่น้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่แฮมลงไปนะคะ ตีให้ส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตั้งไฟ ใส่เนยนะคะ ลงไปในกระทะนะคะ ไม่ต้องเยอะ ให้ทั่วกระทะนะคะ พอกระทะร้อนได้ที่แล้ว เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ รอสักครู่นะคะ พอไข่ด้านล่างจับกัน ไข่ด้านบนก็ไม่ต้องสุกมากนะคะ เราก็จะได้ ตามนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะม้วน เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะสำหรับอาหารเช้า จากนั้นเราก็มาจัดใส่จานให้เด็กๆ เพื่อให้ได้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนนะคะ ควรที่จะมี ข้าวหรือขนมปังนะคะ ก็จะได้สารอาหารครบถ้วนและตามด้วยนม สักหนึ่งแก้ว เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับอาหารเช้าอันแสนวุ่นวายของเด็กๆนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ
ในรายการ
กับ
Anubanวาไรตี้สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ กี่นาทีอะ